ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ซ้ำกกโดนครับ บนเทือกเขาภูกระดึง ซึ่งเมื่อคืนก็ฝนตกอย่างหนักครับผม ด้านล่างนั้นก็จะเป็น บรรยากาศครับ เนี่ยครับเบื้องหลังภาพที่สวยงามที่หลายคนเห็นครับ นี่กว่าจะได้ภาพมา ประมาณนี้เลยครับผม คุณจะเดินนำหน้าไหมครับ
ผมอีกแล้วเหรอ
คุณนั่นเลยครับ
ท่านจะบอกว่าทางควายเดินสินะ
ใช่ ผมว่าคุณควรสไลเดอร์ เท่ากับไม่ได้ <laughs> ถ้าอยู่ไปว่าเท่ากับไม่ได้
มาหวนอาจารย์กัน
<laughs> นี่ครับ
ชี้เด็ดลูกนี่
ต้องมีต้องได้สักช็อต
แรงมาก ต้องลื่นแล้วนะ
ลงช่อง BOY TC ส่องโลกนะครับ YouTube ครับขอบคุณครับ
เธอไปได้เหรอเธอเธอไปฝั่งไหนอะ
ไฟนี้เลยครับตามทางนี่แหละครับ เละๆ ยินบอลผม
กระเป๋าน่ะ
ว่าไง
เดี๋ยวไป ต้องรอฝ่ายช็อตเด็ดนี่
เนี่ยครับ เบื้องหลังบรรยากาศภาพที่สวยงาม เส้นทางระหว่างการขึ้นไป ชึบ โอ้โห ผ่านครับ ก็ทางเละๆนี่แหละครับมันถึงจะไม่ลื่น นี่ครับทางที่เราจะเดิน โอ้โห แต่ลื่นมากครับ เพราะว่ามัน นักท่องเที่ยวเหยียบไปเหยียบมาครับมันก็เลย จากน้ำมันก็กลายเป็นโคลนครับผม นี่แหละครับเส้นทางที่คุณผู้ชมจะเจอ ตลอดทั้งฤดูฝน จะมีประมาณนี้ครับหลายจุดอยู่เป็นกำลังใจให้ทุกคน ที่จะได้ภาพสวยๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ หลังแปภูกระดึงแล้วครับผม และจุดนี้เป็นจุดเช็คอินยอดฮิตครับจุดแรก ของนักท่องเที่ยวทุกคนครับที่มาต้องมาเช็คอินที่นี่ครับผม ดูบรรยากาศตอนนี้นะครับ โอ้หมอกนี่ฟินๆกันไปเลยครับผม นักท่องเที่ยวก็ เยอะพอสมควรครับ เนี่ยครับบรรยากาศ ป้ายครั้งหนึ่งในชีวิต เราคือผู้พิชิตภูกระดึงครับตรงนี้เลย ให้ดูวิวด้านโน้นครับคุณผู้ชม โอ้วิวนี่สุดยอดมาก แต่ว่าด้านล่างนั้นจะมองไม่เห็นอะไรเลยครับเพราะว่า ตอนนี้มีหมอก ปกคลุมไปทั้งภูเขาครับ เนื่องจากเมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างหนักครับผม ดูในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาก่อนครับบอกว่า นอนท่ามกลางสายฝนมาครับ น้ำนี่ไหลผ่านหูกันเลยทีเดียว ดูครับอันนี้จะเป็นทางไปผาหมากดุกอีกหนึ่งทางนะครับผม คือถ้าไม่ไม่เข้าจุดทำการ วังกวางก็ เดินไปนี่เลยครับผาหมากดุก ตรงนี้ก็จะมีแผนที่บอกเส้นทางอยู่นะครับ ว่าเราจะไปจุดไหนบ้าง จากจุดนี้ถ้าเดินไปทางนี้ก็แค่สามกิโลนะครับผม สามโลครึ่ง แต่ถ้าอ้อมไปทางผาหมากดูกก็ ห้าโลครึ่งครับ เป็นไงครับสำหรับ
สวัสดีครับ
ทริปวันนี้
วันนี้ก็เหนื่อยอยู่ครับ แต่ว่าบรรยากาศมันไม่ร้อน
ใช่ครับถ้าร้อนนี่ก็ จะหนักกว่านี้อยู่เนาะ
ครับ
อันนี้บรรยากาศก็สบายๆนี่ครับสัมภาระของเรา แบกมาเองทุกอย่างนะครับ อุปกรณ์เต็นท์อาหาร สัมภาระทุกอย่างเราแบกมาเองทั้งหมดครับผม ก็กะว่าจะไม่เข้าร้านอาหารนะครับ ประกอบอาหารกัน กิน ตามมีตามเกิด
เดี๋ยวเย็นนี้เรามาติดตามกันครับว่าเราจะทำเมนูนะเมนูอาหารอะไร
เมนูอะไรครับ
น่าจะเป็น ต้มมาม่าใส่ข้าวเหนียวครับ
อาหารญี่ปุ่น ต้มมาม่าใส่ข้าวเหนียว สูตรไหนวะต้มมาม่าใส่ข้าวเหนียว นะครับนักท่องเที่ยวก็ทยอยขึ้นมา อันนี้เราเดินรวดเลยนะครับผม ก็คือไม่พักกินข้าวที่ซ้ำไหนเลยครับ รวดเดียวขึ้นมา ว่ากลัวฝนครับเพราะว่า เช็คสภาพอากาศแล้วเหมือน ฝนจะตกหนักอีกครับวันนี้ ก็เลยต้องรีบไปที่จุดทำการนิดนึง นี่ครับบรรยากาศด้านหลังผมนี่เองออกแบบสุดยอดมาก อย่าลืมนะครับใครยังไม่เคยมาภูกระดึงอย่าด่วนจากโลกนี้ไปเด็ดขาด ต้องมาให้ได้สักหนึ่งครั้ง แล้วคุณจะหลงรักมันทันที เป็นจุดเริ่มต้นของนักเดินป่าหลายๆคนครับ ถ้าผ่านภูกระดึงก็ ขึ้นได้ทุกเขาครับในประเทศไทย ผมคิดว่าฝนกำลังจะมา
เราจะเอายังไงกับกระเป๋าแล้วครับ
ผมว่าเรา รีบเดินแล้วก็หรือว่าจะใส่เสื้อกันฝน
ใส่ด้วย
คุมไป คุมไปก็ได้ เพื่อความปลอดภัย ตรงนี้ถ้าฟ้าเปิดจะสวยมากนะครับเห็นจะมองเห็นจังหวัดเลยครับผม แต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถมองเห็นได้เนื่องจาก หมอกเยอะจริงๆครับ ด้านโน้นครับเดี๋ยวต้องเร่งทำเวลาครับผมไปหาที่พักกันเก็บสัมภาระ ห่อเสื้อกันฝนฝนใกล้จะตกนะครับแต่ยังไม่ตกแต่อุปกรณ์ของเรา จะเปียกไม่ได้เด็ดขาดครับเดี๋ยวเสียหายหลายแสนชุดพร้อมครับ อันนี้ก็ชุดลุยฝนพร้อมครับผม ไม่ทราบว่าควายหายหรืออะไรครับทำไมเดินเร็วจัง จุดนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางครับผมซึ่งณตอนนี้ก็มีเต็นท์คอยบริการนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดครับไม่ต้องกลัวครับว่าจะไม่มีเต็นท์นอนด้านโน้นจะเป็นเช่าจักรยาน สำหรับใครที่เดินไม่ไหวครับก็เช่าจักรยาน ไปชมพระอาทิตย์ชมน้ำตกกันครับนี่เราก็จะไปหาที่กางเต็นท์ นี่ครับร่องรอยฝนตกหนักเมื่อคืน และอันนี้ก็จะเป็นที่นอนและถุงนอน กองมหึมาครับต้อนรับนักท่องเที่ยวครับผม บรรยากาศณตอนนี้ครับผม หมอกงามๆกันไปเลยทีเดียว